รถไฟมาที่สถานีแล้ว
ให้กด
อ้าวโอ้โห เดี๋ยวคุณแม่จะหมุนนะ แม่จะหมุนขึ้นไปให้ดู
เดี๋ยวตักช่วย
โอ้
เดี๋ยวตักช่วยแล้ว
โนอาช่วยกดเครื่องบินให้คุณแม่หน่อย กดเครื่องบินให้คุณแม่หน่อยครับ โอ้ แม่หมุนไปแล้ว ใครจะเป็นคนกดสะพาน ใครจะเป็นคนบังคับเครน โอ้โห
ใครจะเป็นคนเกิดขึ้น
ใครจะเป็นคนกดขึ้น
มา
ใครจะเป็นคนหมุน
ก็แม่นั่น
ก็แม่นั่นแหละ
ไอ้เยอะไฟตก
<laughs>
เยอะคุณตาก็มาช่วย